ฟ้อนรำฉลอง งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ นางรำมีแต่ผู้สวยๆงามๆ ที่บ้านน้องอินนะจ๊ะหมู่ห้าหมู่สิบสามรวมกัน ฉลองกุ้มข้าวใหญ่ นางรำก็สวยงามมากจ้า
หนีจากยายแล้วก็ไปหาหลานหนีจากหลานก็มาหายายอยู่พ่อปานนี้แหละบ่หนีไปไส
ท่านผู้ชม
ก็ยังว่านั่นล่ะมันตั้งแล้วมันบ่อยากออก
ผู้ชมก็หลาย
มันตั้งแล้วมันบ่อยากออก
เด็กกุ้มเขาใหญ่แต่ว่า
ฉลองกุ้มข้าว
เออ มุมนี้สวยว่ะ แสงไม่พอ หัวตามานั่น บ้านนั่นล่ะเออ จ้าหนู ฉลองกุ้มเขาใหญ่
ฉลอง ฉลองกุ้มข้าวใหญ่ คุณท่านผู้ชม
อันนั้นบ่ได้ซื่อๆ
เอาลุกขึ้นฟ้อนได้ไหมท่านผู้ชม
มันย่างแข็งขาแข็งนี่มันฟ้อนเด้อ
ท่านผู้ชมก็บ่ลุกขึ้นฟ้อนนำ
อันว่าอันว่าเป็นวัดเสียงแหบยังเสียงออกดังอยู่
เออ เสียงแหบ
เสียงแหบก็ยังออกดังอยู่ซั่นดอกเออ
เออ
เอาเยี่ยมนางล่ำเยี่ยม
นางรำมีแต่ผู้สวยๆนางรำสวยทุกคน
ยิ้มใส่กล่องแน่นางล่ำเอ้ย เออ
<laughs> นางรำสวยทุกคน
นั่นล่ะ ยิ้มแน่ตัว
แต่คนสวยๆ
เออ
อันนี้ซ้อมนี่นี่บ่ทันได้เอาจริงนี่นี่ สิมีอีกรอบเอาจริงอยู่ รอบนี้ซ้อม รอบนี้ซ้อมไว้ เพราะว่าค่าเกี่ยวเขาบ่ได้ฟ้อนบ่ได้ซ้อมเข้ากันเลยมัวแต่มาซ้อม สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
ก็ดูเนี่ยแล้วก็จะดูก็จะมาถ่ายรูปอยู่นั่งตรงนี้ได้ไหม ได้ค่ะได้ค่ะ
ม่วนค่ะ
บ่บ่บ่ฟ้อนอีกบ่ นั่ง จบแล้วแล้ว ฟ้อนอีกจักรอบบ่คะ
อันนี้ซ้อมจ้าเพิ่นสิมีฟ้อนอีกอยู่
ฮะ
อันนี้ซ้อมจ้าจ้า
ไม่บ่แม่นว่า
อันนี้อันนี้ซ้อมไว้ เออ อันนี้ซ้อมซื่อ